การธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้มาพบปะกับท่านอีก วันนี้ เป็นวันที่ 7 <coughs> ของเดือน ที่ 5 หรือเดือนพฤษภาคม วันนี้นะ อากาศอยู่ที่ 31 องศา ก็ร้อนขึ้นนะ ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนี้ ไม่มีอะไรเที่ยงแท้กับบนโลกใบนี้ โดยเฉพาะโลกคือสังขาร โลกมีสองส่วนท่านผู้รับชมทั้งหลาย <coughs> โลกที่เราอาศัยนี้ก็ส่วนหนึ่ง กับโลกคือกายของเรานี้นะพระองค์ทรงตรัสว่าการเกิดขึ้นของกายนี้แหละก็เรียกว่าเป็นการเกิดขึ้นของโลก นะวันนี้ <coughs> จะพาท่านมาศึกษาในหมวดธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่อง ญาณมีญาณหยั่งรู้เหตุให้เกิดขึ้นและความดับไปของโลก อย่าลืมนะว่าโลกนี้เป็นของแตกสลาย พระเจ้าทรงสอนไว้เลยว่าภิกษุทั้งหลาย โลกนี้เป็นของแตกสลาย ตาเป็นของแตกสลายหูเป็นของแตกสลาย จมูกเป็นของแตกสลายลิ้นเป็นของแตกสลายกายนี้เป็นของแตกสลาย ใจ เป็นของแตกสลายสิ่งใดที่เป็นของแตกสลายสิ่งนั้น เราจึงกล่าวว่าเป็นโลก จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่2มีประเด็นหนึ่งอยากจะมาฝากท่านทั้งหลายได้เข้าใจและได้เรียนรู้ คำว่าญาณเนี่ยญาณซึ่งแปลว่าญาณะซึ่งแปลว่ารู้มาจากยาธาตุเป็นไปในความรู้ รู้อะไรบ้างก็ในความหมายของ พระไตรปิฎกหมวดนี้พูดถึงผู้ที่ มีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่นเนี่ย <coughs> มีศรัทธาในพระสงฆ์และมีศีล เป็นที่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวที่พระองค์ทรงตรัสว่าเป็นโสดาบัน โสดาบันแปลว่าผู้มี ความเห็น เห็นตรง หรือผู้ ยืนอยู่ใกล้ประตูแห่งพระนิพพาน โสดาบันเป็นใครก็เป็นญาติโยมก็ได้เป็นพระก็ได้นะ เป็นใครก็ได้ที่ <coughs> มีญาณหยั่งรู้เหตุเกิดขึ้นและเหตุดับของโลก วันนี้เราจะมาศึกษาในประเด็นนี้อาตมาได้กล่าวมา2ตอนแล้วพูดถึงเรื่อง ที่พระองค์ทรงตรัสเรื่อง พระพุทธเจ้าตั้งแต่สมัยอดีตพระองค์ก็ทรงมาตรัสรู้เรื่องอริยสัจสี่ หรือแม้แต่ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นที่เราพูดกันมากก็คือพระศรีอริยเมตไตร คือพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปที่จะเกิดขึ้น ก็จะตรัสรู้อริยสัจสี่ เรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ได้กล่าวไปหลายตอนมาก และเป็นเหตุเป็นผลที่บัณฑิตผู้รู้ทั้งหลายเนี่ยไม่คัดค้าน ที่พระองค์ได้ทรงพระนามว่าอรหันตสัมมาสัมพุทธะเพราะพระองค์ได้ตรัสรู้เรื่องอริยสัจสี่คือความจริงสี่อย่างคือเรื่องทุกข์เหตุ เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์และเรื่องการดับของทุกข์และหนทางดับไม่เหลือของทุกข์ คำสอนพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้แต่ รู้แล้วไม่บอกวิธีออกนะพุทธศาสนาสอนให้ รู้เหตุของมันรู้จากการออกของสิ่งเหล่านี้ และสิ่งเหล่านี้แหละที่พระองค์ทรงเรียกว่าเป็นธรรมชาติหรือที่เรียกว่าเป็นกฎธรรมชาติ ธรรมชาติคืออะไร ทำไมเราถึงเข้าใจไม่ได้เรื่องของธรรมชาติ ธรรมชาติอันนี้พระองค์ทรงตรัสเป็นหัวข้อ ย่อยๆมีอยู่สี่ประโยคคือสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี สิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไป อันนี้เป็นภาษาไทยละ ความหมายของอรรถและพยัญชนะก็ใกล้เคียงกันอย่างนี้ คือสภาวะของการเกิดเนี่ยถ้ามีสิ่งนี้เกิดแล้วสิ่งนี้ก็จะมีจะมีจะมีไปจนสุดเส้นทางของการเกิด ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี นะสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไป อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยเลย ถ้าเรา เข้าใจสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีทั้งสองสายสายเกิดและสายดับ พระองค์ทรงตรัสว่าเป็นผู้มีญาณหยั่งรู้เหตุเกิดขึ้นและเหตุดับ ไปของโลก อะไรหนอที่เป็นเหตุอย่างนี้ พระองค์ได้ทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมไม่มีความสงสัยอย่างนี้ว่า ไอ้ความสงสัยเนี่ยญาติโยมเป็นป้อมปราการใหญ่เลยนะ ทำให้เราข้ามห่วงของ ความ ไม่รู้ไปไม่ได้นะ เพราะอะไรมีอะไรจึงมีหนอเพราะอะไรเกิดขึ้นอะไรจึงเกิดขึ้น เพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มี เพราะอะไรมีสลายตนะจึงมีนะเพราะอะไรมีนามรูปจึงมีเพราะอะไรมีสลายตนะจึงมีเพราะอะไร มีผัสสะจึงมีเพราะอะไรมีเวทนาจึงมี เพราะอะไรมีตัณหาจึงมีเพราะอะไรมีอุปาทานจึงมี เพราะอะไรมีภพจึงมีเพราะอะไร มีชาติจึงมีเพราะอะไรมีชรามรณะจึงมี นี่สงสัยเรื่องนี้ เป็นอันดับแรกเลย นะ อะไรมีเนาะเนี่ย นามรูปจึงมีเนี่ย แล้วมันก็เป็น12ปัจจัยการคือสิ่งที่อาศัยกันสิ่งนี้สิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าเรามีญาณหยั่งรู้เราจะไม่สงสัยในเรื่องอย่างนี้เลย แต่ปัญหาว่าเราได้เข้าใจถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็ เข้าใจตามจริงที่พระองค์ได้ทรงตรัสอย่างนี้ไหมนะฮะ ภิกษุทั้งหลายโดยที่แท้อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ในเรื่องนี้โดยไม่ต้องเชื่อผู้อื่น ถ้าเข้าใจสิ่งนี้แล้วไม่ต้องไปอ้างเลยว่าเชื่อใครหรือไม่เชื่อใคร เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะมีวิญญาณนามรูปจึงมีเพราะมี นามรูปสลายตนะจึงมีเพราะมี สลายตนะ เพราะสลายตนะมีผัสสะจึงมีเพราะผัสสะมีเวทนาจึงมี เพราะเวทนามีตัณหาจึงมีเพราะตัณหามีอุปาทานจึงมี เพราะอุปาทานมีภพจึงมีเพราะภพมีชาติจึงมี เพราะชาติมีชรามรณะจึงมีดังนี้ อริยสาวกนั้นย่อมรู้ประจักษ์อย่างนี้ว่าโลกนี้ย่อมเกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ การเกิดขึ้นของโลกเกิดตรงนี้นะ เกิดขึ้นเพราะ ว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีนั่นเอง สิ่งนี้สิ่งนี้คืออะไรพระองค์ก็ทรงตรัสว่าวิญญาณคือตัว ภาษาชาวบ้านเรียกว่าตัวรู้แจ้งนะวิญญาณนี่มันก็อธิบายเยอะมาก วิญญาณที่พระองค์ทรงตรัสว่าจิตก็ใช่มโนก็ใช่วิญญาณก็ใช่นะมันก็อยู่อันเดียวกันนี่แหละเรียกว่าวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมี อันนี้เป็นบทที่เราท่องนะ ถ้าวิญญาณมีนามรูปก็มีถ้าวิญญาณไม่มีล่ะ อันนี้พูดถึงสายดับละ ถ้าวิญญาณไม่มีนามรูปก็ไม่มีนะถ้าอวิชชาไม่มีสังขารก็ไม่มีใช่ไหม พระองค์ทรงอธิบายถ้าวิญญาณไม่มีนามรูปก็ไม่มี ถ้านามรูปไม่มีสลายตนะคืออายตนะที่จะไปเชื่อมต่อก็ไม่มี เมื่อสลายตนะไม่มีภาษา การกระทบจะก็ไม่มีก็ถ้าไม่มีตารูปจะมีที่ไหนใช่ไหมฮะ และวิญญาณจักขุจะมีได้อย่างไร ก็ไม่มีเมื่อภาษาไม่มีเวทนาก็ไม่มีเวทนาอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆอ่ะ เมื่อเวทนาไม่มีตัณหาคือความอยากก็ไม่มีเมื่อตัณหาไม่มีอุปทานคือการยึดก็จะไม่มี เมื่ออุปทานไม่มีภพก็ไม่มีเมื่อภพไม่มีชาติก็ไม่มีเมื่อชาติไม่มีชรามรณะก็ไม่มี เห็นไหมว่าพระองค์กำลังทรงแสดงโลกให้เราเห็นโดยที่ไม่ต้องตายแล้วว่าไปเกิดบนโลกนั้นโลกนี้อะไรอย่างเนี้ย เข้าใจเรื่องอย่างเนี้ยญาติโยมทั้งหลาย แต่ว่าบทธรรมอันนี้นะมันเป็นธรรมที่พระองค์ทรงตรัสว่ามันลึกซึ้งหน่อย ตอนหนึ่งพระองค์ทรงถามพระอานนท์นะซึ่งเป็นโสดาบันอยู่แล้ว ถามอานนท์สิ่งนี้มีสิ่งนี้มีเนี่ยสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นนะ สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไปอ่ะ อานนท์มีความคิดเห็นยังไง นะ พระอานนท์ก็กราบทูลว่าง่ายพระเจ้าข้า นะ เข้าใจได้ง่ายเลยพระเจ้าข้านะ ก็สิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มีนะ แต่ปัญหาว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีเรายังไม่เข้าใจเลย เราจะไปเข้าใจในสิ่งอื่นๆได้อย่างไรอย่างเงี้ย ก็ยกตัวอย่างอะถ้ามีตา รูปก็จะมีใช่ไหมเพราะตามีหน้าที่ ที่จะต้องไปเชื่อมต่อกับรูปใช่ไหม ถ้ามีรูปล่ะวิญญาณตัวรู้แจ้งก็จะมี มันก็เกี่ยวเนื่องกันไปเนี่ยเพราะมีตารูปก็มีเอาง่ายๆอย่างนี้ เพราะมีหูเสียงก็จะมีเพราะมีจมูกกลิ่นก็จะมีเพราะมีลิ้นรสที่จะเกิดขึ้นที่ลิ้นก็จะมีถ้ามีกายการสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง เป็นโรคเป็นภัย แตกสลายแก่เฒ่าคร่ำคร่าก็จะมีเห็นไหมมันก็จะตามไปเป็นชุดของเรื่องของการมีอย่างเงี้ย เพราะมีใจธรรมารมณ์ก็จะมี นี่ไงสิ่งนี้มีสิ่งนี้มี แล้วก็สิ่งนี้มีสิ่งนี้มีนี่แหละเมื่อเรา มีญาณหยั่งรู้ตามความเป็นจริงแล้วจะไม่สงสัยเลย ว่าอ้าวถ้ามันมีสิ่งนี้แล้วสิ่งนี้จะไม่มีเงี้ย ฉะนั้นพระองค์ก็ทรงสอนให้เราเห็น โลกคือความจริงทรงแสดงโลกความจริงทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ แต่โลกนี้มันมีความจริงอยู่แต่มันเป็นของไม่เที่ยงเนี่ยมันเกิดแล้วมันก็ดับ ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์หรือเฉยๆก็ตามมันเป็นอารมณ์ของโลกที่เรียกว่าเวทนาเนี่ยมันเป็นของเกิดดับ ไม่ว่าตัณหาไม่ว่าอุปทานการยึดไม่ว่าภพหรือที่เกิดไม่ว่าชาติหรือที่ <coughs> การเกิดหรือไม่ว่าแก่ตายเนี่ยมันยึดถือไม่ได้ เพราะพระองค์ทรงสอนให้เราเห็นว่าคนเราเนี่ย มัวสงสัยแต่อย่างนี้ แต่ในที่สุดความแก่ความเจ็บความตายก็ เคลื่อนเข้ามาทุกวันทุกวัน ก็เหมือน <coughs> พูดง่ายๆก็เอามันนั่งรอตายนอนรอตาย เกิดมาปุ๊บใช่ไหมก็นับหนึ่งเลย นับหนึ่งไปถึง100เนี่ยจบละตาย <coughs> แล้วจะอยู่แบบไหนอ่ะจะสุขจะทุกข์ ยากจนเข็นใจกระจอกง่อยเบี้ยเสียขาแข้งแขนขาดขาขาด เป็นโรคเป็นภัยยังไงก็ตามในที่สุดก็รอตาย พอถูกนับหนึ่งแล้วเลข2เลข3เลข4เลข5ก็จะตามมาก็จากสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็จะมีอย่างเงี้ย อันนี้คือการเกิดขึ้นของโลก และเมื่อหมดเวลาแสดง นะ เราก็ต้องลาโลก มันเป็นอย่างนี้ มีใครที่ยืนยาวล่ะ ขออภัยโยม อากาศมันร้อนแล้วก็ มันจะเกิดอาการอย่างหนึ่งที่เรียกว่าคันที่คอนะ ก็ใช้ยาพ่นเอา ดีกว่าไปกินยาอันนี้มันไม่เที่ยง แม้แต่การเปล่งการ พูดธรรมะเหมือนกันญาติโยม มันไม่ใช่ว่าเราจะพูดอย่างนี้ได้อย่างนี้เสมอ หนึ่งเรื่องของสมาธิสองเรื่องของสติปัญญา สามเรื่องของการ ที่จะเกิดญาณหยั่งรู้ตามธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงนี่แหละ อย่างเรานี่แหละท่านทั้งหลายเราเนี่ยเป็นปุถุชนนี่แหละเราก็ฟังได้รู้เรื่องได้ แต่เมื่อเรารู้เรื่องตามความเป็นจริงอย่างสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีเนี่ย อาตมาทำความเข้าใจมาอยู่ 11-12 ปีเนี่ยอาตมาคิดว่า เราเข้าใจสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีแล้วมันก็จบคำสอนนะ ไม่ได้หมายความว่า มันไม่จบคำสอนเพราะคำสอนของพุทธเจ้าเนี่ย จะสอนไปมากมายขนาดไหนในที่สุดสรุปลงท้ายก็ทรงบอกวิธีว่าการยึดมั่นถือมั่นของเรานั่นแหละมันเป็นภพเป็นชาติเมื่อเราวางความยึดมั่นถือมั่นภพชาติก็ไม่มี สอนขนาด <coughs> สอนพราหมณ์ผู้หนึ่งที่ว่าพาหิยะเนี่ย พาหิยะเป็นพราหมณ์แก่เนี่ย ก็ไม่เคยฟังธรรมะที่ไหนไม่เคยอันนี้มาจากไหนแต่ว่า พราหมณ์ผู้นี้เป็นผู้ได้บำเพ็ญเรื่องของญาณหยั่งรู้มานาน เมื่อได้ฟังธรรมของพุทธเจ้าแนะแนวทางหน่อยเดียวเนี่ยก็เป็น พระโสดาบันเป็นพระอรหันต์ได้เลย ก็เพียงแค่บอกว่าให้เธอ วางจิตเนี่ย อารมณ์ที่มาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเนี่ยเป็นเพียงแค่สักว่า แม้นำธรรมตัวนี้นะเพียงแค่สักว่านะโยม เมื่อเราเห็นรูปก็สักว่าเห็นนะ ได้ยินเสียงก็สักว่าได้ยินได้กลิ่นก็สักว่าได้กลิ่นได้ลิ้มรสก็สักว่าลิ้มรสได้สัมผัสทางกายก็สักว่าสัมผัสทางกาย ได้รับรู้ธรรมธรรมารมณ์ก็เพียงสักว่าธรรมารมณ์ไม่มีตัวตนเราเขาอยู่ตรงนั้น เมื่อไม่มีตัวตนเราเขาอยู่ตรงนั้นเรื่องสุขเรื่องทุกข์ ก็ไม่มี เมื่อเราไม่มีตรงนี้โลกนี้ก็ไม่มีโลกหน้าก็ไม่มีและโลกไหนๆก็ไม่มีเห็นไหม เอเสวันโตทุกขัสสะอันนี้เนี่ยที่สุดของทุกข์เห็นไหม แต่ที่สุดของทุกข์เราชาวโลกเป็นยังไงญาติโยมมันต้องมีเห็นไหม นี่ไงมันต้องมีบ้านมีเรือนมีลูกมีหลานมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีข้าทาสบริวาร มีทรัพย์สินเงินทองมากมายอันนี้แหละมันต้องมี ใช่ไหมทางโลกขวดสวนทางแต่ของพุทธศาสนาว่า ให้เรียนรู้ว่าสิ่งที่มีมันแบกความทุกข์มันมีแต่ความทุกข์อย่างเงี้ย ยกตัวอย่างเรามีตาเราก็ทุกข์เพราะตาเอาเราแก่แล้วตาจะพร่ามัว อาตมาเนี่ยถ้า ไม่ใส่แว่นตาถ้ามามองจอคอมพิวเตอร์หรือ มองอะไรเนี่ยมันจะไม่ชัด นะ ฉะนั้นสายตาอาตมาเป็นคนสายตายาวนะ สมัยเรียนบาลี <coughs> สายตาจะสั้นเพราะเราจะอยู่กับแสงไฟอยู่กับกระดาษ นะท่องจำคำของพุทธเจ้าสมัยก่อนเรียนแบบเชิงพระไตรปิฎก เรียกว่าสุตตันตปิฎก การทรงจำจากครูอาจารย์ที่ถ่ายทอดนะ ในสมัยนั้นก็พระสมณะเจ้าพระพุทธโกษาจารย์นะ เป็นผู้แต่งประพันธ์เรื่อง ธรรมบทนะอย่างเงี้ยเราก็ศึกษาในเรื่องอย่างนี้อย่างเงี้ย จำเรื่องชาดกจำนิทานนิทานหลายร้อยเรื่องหลายพันเรื่อง โดยถ่ายทอดมาเป็นภาษาบาลีแล้วก็ออกมาเป็นภาษาไทย แล้วก็สรุปมาเป็นเรื่องสั้นๆให้เข้าใจอย่างเงี้ย เมื่อเราใช้ตามากๆตามันก็เสื่อมอย่างเงี้ย ก็ถ้ามีตาเนี่ยรูปก็จะมี เรื่องอย่างเงี้ยเอามาว่าเป็น concept ที่ ไม่ยากนักที่ญาติโยมจะเข้าใจได้ มันก็เข้าใจได้ตามความเป็นจริงแน่ ถ้ามีตารูปจะมีถ้ามีหูเสียงจะมีถ้ามีกลิ่นจมูกก็ ถ้ามีจมูกกลิ่นก็จะมีอย่างเงี้ยก็สิ่งนี้มีสิ่งนี้มีนะ เมื่อโยมเข้าใจว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีถูกต้องตามความเป็นจริงอย่างนี้ พระเจ้าทรงตรัสว่านี่แหละ นะเป็นการเข้าใจชีวิต เข้าใจจิตของคนเราที่เกิดมาบนโลกใบนี้ เพราะสิ่งนี้สิ่งนี้นั่นเอง ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นแต่ถ้าสิ่งนี้ไม่มีล่ะสิ่งนี้ก็ไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไป เป็นเส้นทางคู่ขนานแต่เป็นสองเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งเป็นการเกิด อีกเส้นทางหนึ่งเป็นการดับ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเส้นทางคู่ขนานระหว่างเกิดกับดับ พระองค์ก็ทรงตรัสว่าก็เพราะอาศัยจากสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มีนั่นเอง ในสิ่งนี้สิ่งนี้เนี่ย <coughs> ญาติโยมคอยแกะ ต้องคอยแกะต้องคอยพิจารณา ตามหลักของพุทธศาสนาใช้คำว่าการคิดค้นพิจารณาด้วยปัญญาอันแยบคาย แล้วก็จึงเห็น มีญาณหยั่งรู้ตามความเป็นจริง จนถึงขนาดพระองค์ทรงตรัสว่า บุคคลใด มีญาณหยั่งรู้ซึ่ง อริยสัจสี่หรือหยั่งรู้เรื่องอิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาท เข้าใจโดยเนื้อโดยทั้งอรรถและพยัญชนะได้ความหมายอย่างถูกต้อง พระองค์ทรงตรัสว่าพึงพยากรณ์ตนและตนว่าเป็นโสดาบัน โอ้เราเป็นโสดาบันเลยเห็นอิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาท เข้าใจโดยอรรถและพยัญชนะอย่างถูกต้อง เป็นถึงโสดาบันไม่ตกนรกแล้ว ได้มนุษย์เทวดามนุษย์เทวดา อีก7ครั้งหรืออีก7ชาติก็จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ในชาติที่7นั่นเอง อันนี้แหละญาติโยมทั้งหลายเราเกิดมาพบพุทธศาสนาชื่อว่าเป็นผู้ไม่อาภัพ ได้ฟังธรรมะคำสอนชื่อว่าเป็นผู้มีลาภเป็นผู้มีโชคอย่างเงี้ย อาตมาได้นำลาภก้อนใหญ่โชคก้อนใหญ่ยิ่งกว่าโยมถูกหวยยิ่งกว่าโยม มีอะไรมากๆมายเลย พระองค์ทรงตรัสว่าการได้ฟังธรรมะ การได้เข้าใจความจริงอริยสัจสี่เข้าใจเรื่องอิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาทเนี่ย ชื่อว่าเป็นผู้มีโชคเป็นผู้มีลาภ นะ อันนี้แหละญาติโยมทั้งหลายจำไว้เลยเบื้องต้นก็ท่องไว้เลยสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไปอย่างเงี้ย ท่องไว้เลยท่องไปเรื่อยๆบ่อยๆหลายวันหลายเดือนหลายปี จะเข้าใจเลยเอ้าถ้ามีหูเสียงมันก็มี แต่ทำไงเราจะให้ได้ยินสักว่าได้ยินอย่างเงี้ยโอ้เรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับโยมทันที เมื่อเป็นเพียงสักว่าแล้วในที่สุดมันความรักก็ไม่มีความชังก็ไม่มีเมื่อไม่มีความรักไม่มีความชังอะไรเกิดขึ้น มันก็ไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกหน้าไม่มีโลกไหนๆนะ แต่ที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เพราะเกิดความรักความชังนะ ไม่รักก็ลุ่มหลงสยบมัวเมาชังก็คิดทำลายเห็นไหมโลกนี้ก็มีโลกหน้าก็มีอย่างเงี้ย อันนี้คือการแสดงโลกของพุทธเจ้าแบบให้เราทั้งหลายไม่จำเป็นต้องมีญาณ ไม่จำเป็นต้องมีฌาน <laughs> ไม่จำเป็นต้องไปอะไรมากมาย ญาณคือแปลว่าตัวรู้แจ้งตามความเป็นจริง คนบางคนก็ชื่อญาณหรือญาณญาณี หรือญาณ ญาณซึ่งแปลว่าผู้มีความรู้ในธรรมอย่างรู้ในธรรมธรรมของผู้เจ้านี่แหละสิ่งนี้มีสิ่งนี้มี ไปจนถึงตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นธรรม รวมไปถึงขันธ์ทั้งห้าเป็นก้อนธรรมเป็นก้อนกรรมกรรมก้อนใหญ่เลยห้าก้อนนี้นะ ฉะนั้นอาตมาว่าอันนี้แหละเป็นลาภเป็นโชคอันประเสริฐเลยอะไรจะเกิดขึ้นเอ้าก็สิ่งนี้มีนะสิ่งนี้ก็จะมีนะ เอ้าตาพร่ามัวตาเป็นโรคกระต้อโรค ต้อกระจกโรคต้อหินโรคอะไรตาฝ้าตามัวตาบอดเอ้าก็ถ้ามันมีตาโรคภัยที่เกิดจากตาก็จะมีอย่างเงี้ย ถ้ามีหูโรคของหูถ้ามีจมูกโรคของจมูกรูปมี ลิ้นก็โรคของรสหลงลิ้นเนี่ยมีกายก็โรคของกายนะมีใจก็โรคของใจเห็นไหม โรคภัยที่เรารู้จักแต่โรคอันหนึ่งคือการเกิดดับเนี่ยมันมี เมื่อเราเข้าใจตามความเป็นจริงอย่างนี้พุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่านี่แหละอริยะแปลว่าประเสริฐสาวกแปลว่าผู้ฟังเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าเฉพาะภิกษุอย่างเดียวญาติโยมทั้งหลายด้วยที่ว่าเป็นผู้ชอบฟัง ฟังอะไรดีที่สุดในบรรดาฟังทั้งหลายพุทธเจ้าทรงตรัสว่าฟังเสียงปี่เสียงกลองเสียงหญิงเสียงชายเสียงเต้นรำ เสียงอะไรต่างๆนะสู้การฟังธรรมะไม่ได้ ธรรมะคือธรรมชาติเนี่ยสู้การฟังเรื่องของตัวเองไม่ได้ แต่เราไม่ค่อยชอบฟังเรื่องของตัวเองชอบฟังแต่เรื่องคนอื่นอย่างเงี้ย เรื่องของตัวเองอะไรก็นี่แหละเรื่องตาเรื่องหูจมูกเรื่องกายไปจนถึงใจเนี่ย คนเราทั้งหลายถ้าจะทุกข์มันก็ทุกข์อยู่แค่นี้โยมทุกที่ใจทุกที่กายทุกที่ การยึดถือเนี่ยในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในธรรมอารมณ์มันก็ทุกข์อยู่เท่านี้ ก็โยมสังเกตดูทุกข์ของคนในโลกที่เป็นทุกข์ใหญ่ที่สุดคือทุกข์เรื่องตาเรื่องหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ เพราะมันเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นอย่างอื่นแล้วก็เกิดเป็นความทุกข์อย่างเงี้ย หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจในหมวดธรรมที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่านี่แหละ เมื่อเราเข้าใจถูกต้องแล้วจะไม่สงสัย ว่า อันนี้เป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เมื่อเข้าใจมีญาณหยั่งรู้ด้วยธรรมอย่างนี้แล้วหมดความสงสัย ไม่ต้องไปสงสัยเลย ก็ถ้ามีตาหูรูปก็จะมีมีหูเสียงก็จะมีไม่ต้องไปสงสัยอะไรเลย ก็ถ้าสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็จะมีอย่างเงี้ย แต่ทำยังไงใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราตามหลักธรรมที่พุทธเจ้าว่า เห็นก็สักว่าเห็นไปอย่าไปเอาใจไปคล้องแวะให้มาก เมื่อไรก็ตามเราไปคล้องแวะระหว่างสองขั้วคือสุขและทุกข์ มันจะเป็นความทุกข์ขบกัดผู้นั้นเองเพราะมีตามีหูจมูกลิ้นกายใจนี้เห็นไหม แล้วเราต้องฝึกตามแบบพุทธเจ้าอ๋อเมื่อตาเห็นแล้วอ๋อ ก็เรื่องของตามันเห็นนะเอามาอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก โยมทำบ่อยๆแล้วมันจะรวดเร็ว มันจะไม่ไปแช่ การแช่นี่แหละองค์ทรงว่าเมื่อจิตนี้ไปแช่เรื่องความคิดปรุงแต่งขึ้นนั่นแหละคือภพนั่นแหละคือชาติเห็นไหม แต่เราก็ชอบไปแช่ความคิดชอบไปแช่ที่ผัสสะมาทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจไม่ยอมทิ้งให้เร็วแต่พระเจ้าให้ทิ้งให้เร็ว การทิ้งให้เร็วดุจดังกระพริบตาการภาวนาปฏิบัติอินทรีย์นั่นแหละดีแล้วนะ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามาวันนี้มีทั้งหมด5ท่านด้วยกัน มีการแชร์ไป1ท่าน ก็ยินดีถ้าญาติโยมทั้งหลายเห็นว่าการกล่าวธรรมของพุทธเจ้า เป็นประโยชน์และเป็นความจริง และโยมก็ช่วยกันเผยแผ่ธรรมคำสอนของพุทธเจ้านี่แหละ โยมก็จะชื่อว่าเป็นผู้ที่อยู่ในรัตนะห้าที่หาได้ยาก พุทธเจ้าว่าสิ่งที่หาได้ยากก็คือการที่ การช่วยกันเผยแผ่คำสอนของพุทธเจ้าเนี่ย หาได้ยาก การฟังธรรมก็หาได้ยากฟังแล้วเข้าใจก็หาได้ยากนะ การที่จะช่วย เผยแผ่ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าก็หาได้ยาก พระภิกษุในประเทศไทยเรามีกี่แสนรูปล่ะมีสักกี่รูปที่ ได้กล่าวธรรมของพุทธเจ้าให้โยมได้เข้าใจ นั่นโยมทั้งหลายก็สามารถเป็น บุคคลที่สำคัญที่เรียกว่าเป็นรัตนะห้าช่วยกันเผยแผ่ ฟังและเผยแผ่ฟังบ่อยๆ แล้วโยมจะเข้าใจ นี่ก็โยมผ่านในแก้วก็จากของลาน ก็เป็นสมาชิกประจำ โยมสุเทพโยมดวงจันทร์ และอีกหลายท่านที่ไม่ปรากฏบนแชทนี้เขาก็ฟังประจำ อาตมาบันทึกเสียงไว้นะบางทีก็ฟัง ของตัวเองฟังของคนอื่นบ้าง เราก็เกิดว่า เข้าใจตามธรรมอย่างที่พระเจ้าตรัสไว้จริงๆเมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีเนี่ย โลกนี้ที่มันมีเนี่ยมันก็ไม่ต้องไปยึดถืออะไรให้ทุกข์ใจ มันก็มีอ่ะ แต่เราเข้าใจเรื่องของการมีอย่างถูกต้องเมื่อมันมีแล้วมันจะดับไปมันจะหายไปอย่างเงี้ย เราอย่าเอาแต่มีอย่างเดียวสิเพราะ มันสิ่งทั้งหลายมันเกิดมามันมีสองขั้วอยู่แล้วถ้ามีเกิดมีดับ มีเกิดจะมีดับ ถ้าไม่มีเกิดจะไม่มีดับอย่างเงี้ยก็สิ่งนี้มีสิ่งนี้มีนั่นเอง ขอโมทนาขอเจริญพร